ตอนแรกเนี่ยคือว่าอะไรเขียน่ากูผิดน้ำย เพลงนี้ไม่จัดนาอยู่ว่าเอ้อะไร Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không